ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อพิชิต ช่ำชองครับ อยู่อำเภอแกลงระยองครับ รู้จัก iMart จากน้องน้องๆไปแนะนำครับ จากคุณต๋องหรือคุณนงเยาแนะนำให้ให้มาดูสวนดูอะไร แล้วก็เขาก็แนะนำให้ผมเนี่ยใช้ปุ๋ย แล้วผมก็เริ่มใช้ปุ๋ยเข้ามาประมาณสามปี รู้สึกว่าตอบสนองได้ดีมากครับ ตอนนี้ผมใช้ปุ๋ยตัวนี้มาตลอดเลยสามปี ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลยสักเม็ดเดียวนะปีนี้ทุเรียนผมถึงแม้จะไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรแปดยี่สิบสี่ของผมก็ออกดอกพร้อมกับชุดที่เขาทำสารกันนะครับก็ก็รู้สึกว่าดีครับมี iMart เข้ามาเนี่ยผมได้เข้ามาไม่ต้องไปตลาดไม่ต้องไปในตัวเมืองไปเที่ยวไปซื้อของตามห้างตามอะไรผมก็มาซื้อที่นี่เพราะว่าคุณต๋องคุณนงเยาเนี่ยเขาแนะนำให้ผมมาซื้อตรงนี้แล้วก็ได้เงินปันผลคืนฟังดูแล้วก็น่าน่ามีส่วนอยากเปิดครับแต่ว่าผมจะแนะนำให้ให้คนในครอบครัวมามาดำเนินการต่อจากผมครับเพราะว่าผมก็เป็นอายุค่อนข้างจะเยอะแล้ว <laughs> อยากมีสักหนึ่งสาขาครับอยู่ใกล้เพราะว่าผมก็อยู่ห่างจากจุดตรงนี้ก็ประมาณเกือบสามสิบกิโลนะครับ